รถบ้านทรงดีราคาประหยัด วันนี้นะคะเซลโบตันจะพามาชมรถยนต์คันนี้เลย Honda City ปี สองพันสิบสาม ค่ะ น้องเขามาในรุ่นของตัว SV iVTEC นะคะ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยทีเดียวนะ ที่เห็นสีเทาๆแบบนี้เป็นสีเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้าดวงโตๆฮาโลเจน ชุดกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะ สายแต่งรถพลาดไม่ได้นะ เป็นล้อแม็กสีทองขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมกับยางรถยนต์สภาพใหม่กริบสามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นไฟเลี้ยว ถัดมาที่จับประตูเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะ ในส่วนของฝาท้ายนะ เปิดออกมาจะเห็นเลยว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะ และนอกจากนี้นะยังมีตรงนี้ยางอะไหล่ชุดแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ยังอยู่ครบเลย เดี๋ยวเรามาดูนี่ค่ะในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะ ห้องโดยสารด้านหน้านะคะ เปิดออกมาบอกได้คำเดียวไม่เล็กนะคะ เบาะที่เขาให้มานั่งดูมันสบายมากๆนะ มันนิ่มเพราะว่าเป็นเบาะผ้าบวกกับกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ สังเกตดูว่าไม่มีคราบสกปรกไม่มีรอยขาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะ และเรามาดู detail นะคะ ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ คอนโซลหน้า และพวงมาลัยที่เขาให้มานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ที่จะมีปุ่มควบคุมการทำงานนะคะ เปลี่ยนโหมดต่างๆ เพิ่มลดเสียงวิทยุนะคะ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ยังมีตัว Paddle Shift นะคะ ที่เป็นระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะ ก็จะมีในส่วนของแอร์ วิทยุนะคะ จุดวางแก้วน้ำสองจุดนะ และรถยนต์คันนี้เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ จะมีตัวเบรกมือ และที่พักแขนแบบนี้นะ เปิดออกมาปุ๊บ นี่ใส่ของจุกจิกได้อีกด้วยนะ ที่สำคัญจะไม่พูดถึงไม่ได้นะ ใครได้รถคันนี้ไปอ่ะ การันตีเลย คุ้มมากๆ เจ้าของรถดูแลดีมากนะคะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อน และที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากนะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้นเอง อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังค่ะ เช่นกันนะ เบาะที่เขาให้มาเป็นเบาะผ้ากับกำมะหยี่เหมือนกับด้านหน้าเลย แล้วก็โล่งๆแบบนี้ เดินทางไกล เดินทางต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวจะเมื่อยนะ legroom headroom นี่ นั่งสบายๆเลยนะ แล้วก็ยังมีนี่ด้วยค่ะ ที่พักแขนนะคะ และก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะอีกสองจุด รู้ไหมคะ ราคารถยนต์คันนี้คุ้มค่ามากๆ เพราะราคาน้องเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด เริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถยนต์คันนี้นะคะ หรือจะเป็นคันอื่นๆ สามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมของเราค่ะ Kitsadagoodcar นะคะ เดินทางง่ายๆ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแค มาติดต่อเซลโบตันนะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม อย่าลืมนะมาหาเซลโบตันนะคะ